สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็มีแกะของลองเลยอันใหม่มานะคะ จริงๆ รุ่นนี้ออกมาได้สักพักนะคะ เป็นเว็บแคมใหม่ของทาง signo เนาะปกติแล้ว signo จะไม่เคยออกเว็บแคมเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรก็อันนี้เป็นอันแรกเลยนะคะ ที่เขาทำก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสเปคเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ จะเป็นเว็บแคมของทาง signo นะคะ ชื่อรุ่น wr400 ZOOMER นะคะ เป็นแบบว่าคือเนี่ยได้ถึง 2K แล้วก็ frame rate จะอยู่ที่ 30 fps นะคะ แต่มันก็เพียงพอแล้วเนาะ มี auto focus ให้เราด้วยนะคะ ก็คือปรับได้ถึงแบบ 2K เลยทีเดียว รับประกัน 2 ปีด้วยกันนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ2K Quad HD Stream Webcam เนาะ นี่ก็แล้วก็มี built-in ไมโครโฟนในตัวนะคะ จะเป็น USB 2.0 High Speed เนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบไมโครโฟนในตัวอย่างเงี้ยก็คือแยกได้อยู่แล้วนะคะโอเคแม่บ้านแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุข้างในกันหน่อย ก็จะมีใบรับประกันให้เรานะคะซองปี้เหมือนเดิม แล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วข้างในนะคะ ก็จะเป็นมีขาตั้งก็คือสามารถแบบเป็นขาตั้งนะคะ จะตั้งกับโต๊ะก็ได้หรือว่าจะแบบเสียบไว้กับจอก็ได้นะคะ ก็นี่นะคะก็คือเป็นสายยาวๆประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ยแม่บ้านอยากให้ดูว่า วัสดุเขานะคะ โอเคเลยนะ ไม่กองไม่แข็งนะคะ แล้วก็หมุนได้เนี่ย โอเคหมุนได้ <laughs> หมุนได้รอบตัวเลย หมุนได้รอบตัวเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่เห็นปะมันคือมันหนีบกับจอได้นะคะสำหรับสายสตรีมเมอร์หรือว่าจะเอาไว้อัดวิดีโอหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็จะเป็นแบบ Full HD นั่นเองเนาะก็อันก็ ของทาง signo ราคาก็ประหยัดนะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊ก นั่นเองนะคะ ราคาก็อยู่ที่แค่ 1,190 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าพันนิดๆพันต้นๆเท่านั้นเองเนาะแล้วก็แบบเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแม่บ้านไปลองให้ดูกันนะคะว่า ไปลองใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงภาพจะประมาณไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปลองกันเลย
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการรีวิวของกล้อง Signo นะคะ ก็มีประมาณนี้แม่บ้านอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ขออนุญาตใช้ฉากหลังเป็นเกม Black Desert Online เนาะ ก็ประมาณนี้กันละลายฉากประมาณนี้นะคะ อันนี้อาจจะยัง setting ได้ไม่ดีมาก ก็ยังไงถ้าเกิดใครใช้ก็ลองไปปรับกันดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็น setting เบื้องต้นที่แม่บ้านลองปรับเบื้องต้นก่อนเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็กล้องตัวนี้จะแอบมีความเข้มของสีนิดนึงนะคะ เท่าที่ก็ลองดูนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่ามันเข้มไปหรือยังไงก็ลองปรับกันดูนะคะ แต่ว่าก็เหมาะเลยสำหรับการราคาประมาณนี้นะคะพันนิดๆแล้วก็สำหรับคนที่มองหากล้องไปใช้เริ่มต้น stream หรือว่าจะเอาไปเรียนออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ ก็โอเคเลยนะคะ กับงบเท่านี้เนาะก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะจ๊ะ ก็ฝาก Signo ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
โอเก็เป็นไงกันบ้างคะกับการรีวิวเว็บแคมตัวใหม่ของทาง signo นะคะ ก็เป็นเว็บแคมตัวประหยัดนะคะ คุณภาพก็คือโอเคเลยเนาะก็เหมาะสำหรับมือใหม่หรือใครที่กำลังมองหาเว็บแคมตัวราคาไม่แพงมากนะคะสำหรับเริ่มต้นนะคะ หรือว่าเอาไปไว้ใช้เรียนออนไลน์หรืออะไรต่างๆนานาเนาะก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณา signo ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ก็จะเป็นของที่คุณภาพโอเคเลย แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะคะ โอเค ถ้ายังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะโอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันกับแกะของลองเลยครั้งหน้าว่าจะมารีวิวอะไรกันต่อนะคะ ก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันเนาะไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย